Audio Jungle.
เมื่อกี้ป้องกันตัวเองช่วยตัวเองคราวนี้ลองฝึกการช่วยคนอื่น หลักสูตรการอารักขาบุคคลสำคัญ หรือว่า VIP protection หรือ bodyguard อะไรเนี่ยนะ
ครับครับ
ก็คือ คนร้าย มุ่งไปที่คนอื่น อย่างเช่นเขาจะ ยิงคนนี้
อ๋อ
นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราอยู่ใกล้ คนที่อยู่ใกล้คนร้ายก็เบี่ยงเบนวิถีกระสุน
ครับ
วิถีอาวุธ ส่วนคนที่อยู่ใกล้ VIP สมมุติเนี่ยก็ ผลักเขาออกไป นะคะ ส่วนพอเบี่ยงเบนแล้วก็ หันอาวุธเนี่ยเข้าหาคนร้าย แล้วก็ปลดอาวุธแย่งออกมา
โอ้โหง่ายมากเลยครับ
นะคะทางนี้ก็ พา VIP หนีออกไป
คนที่อยู่ใกล้คนร้ายนะครับเข้ามาประกบคนร้าย
ค่ะ ทีนี้คนที่อยู่ใกล้ VIP นะคะ เราต้องทำให้ เป้าเนี่ยบางลงก็คือการกดก้มตัวลงและเอาตัวเราบัง
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็พาหนีไปในทางที่ปลอดภัยทิศทางที่เราเตรียมเอาไว้อ่ะทำได้ไหม
อืม ได้ลองดู
ทดลอง
ลองดู
เอาละครับ
เฮ้ย
ลองดูกันนะครับ
ครับ
เริ่มต้นซ้อมนะครับคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคุณพันนะครับเมื่อสักครู่นี้
พาไป ช่วยตัวเอง เบี่ยงเบนหันอาวุธเข้าหาคนร้าย แล้วก็ปลดอาวุธ โอเค ถอยออกไป
แม่มันง่ายดายมากเลยครับคุณผู้ชม
Put your hands up in the air.
โอ้โหมันดูง่ายดายมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับการซ้อมจริงจะเป็นยังไงครับ ใช้ได้ครับคังป้อย
แล้วสองคนนั้นเราไม่พาหนีล่ะ
เอาลืมครับ
เขายังไม่ได้ยกมือขึ้นมาเล็งใครเลย
แม่ สองคนนั้นมัวแต่ดูเพลินครับก็เลยลืมพาหนีครับคุณผู้ชม
เขายังไม่ได้เล็งปืนใครเลย
เล็ง VIP ไงเล็ง VIP
ก็นี่เขายังไม่เล็งไงนี่ไปจับมือเขามาปลดปืนได้ไงอ่ะ
ยัง
โอ้โหสัญชาตญาณนะครับไวครับคุณคังโป้ยนี่ โอ้โหจังหวะหล่อเลยนะฮะโอ้โหดูสิครับ
ดาวดาวดาว
ใช้ภาษาอังกฤษเลยครับบอกว่า down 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 put the gun down
ใช้ได้ใช้ได้
ต่อไป
เปลี่ยนคอน
VP ไปไหน
เฮ้ย
โอ้โหจังหวะจ๊อบครับ
Put your gun down Put your gun down
เราไปดูกัน
down
จริงจังมากเลยครับคุณผู้ชมดูสีหน้าดูจังหวะนะครับโอ้โหจริงจังมากเลยครับงานนี้
ก็เอาปืนเข้าไปแล้ว
แม่มีมาจ่อข้างหลังเขาด้วยนะฮะโอ้โห อ้าว ดูจังหวะครับคุณผู้ชมงานนี้โดนแย่งปืนคืน
Get down!
เอาอีกแล้วเจ็บเอว เมื่อกี้แย่งปืนได้แล้วเบี่ยงเบนวิถีกระสุนได้แล้วนะก็ปลดอาวุธได้แล้ว
ครับ
แต่เราก็จะเห็นว่าการปลดอาวุธ ได้เนี่ยมันต้องเป็นระยะประชิด
อืม
เพราะฉะนั้นเราได้อาวุธแล้วเราก็อย่าไป ใช้อาวุธในระยะประชิดกับเขาอีกเพราะว่าโดนซึ่งได้โดนแย่งกลับมานะการจะจี้บังคับก็อยู่ในระยะห่างงั้นอีกครั้งหนึ่งทีนี้จะทดสอบนะคะเอาเหมือนสถานการณ์จริงเป็นสถานการณ์สมมุติแต่ว่า
ครับ
ให้เหมือนจริงคือเดิน VP เดินแล้วก็บอดี้การ์ด เดินรูปแบบ
เอาละครับมาดูนะครับลักษณะการซ้อมจริงนะครับ
การอารักขาแล้วคนร้ายจะมาจากทางไหนเราไม่รู้เอานะเหมือนจริงเดินเดิน
เหมือนสถานการณ์จริงครับ โอ้โหเขาบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเข้ามาหามือปืนแล้วก็คนที่อยู่ใกล้แขก VIP นะครับให้พาแขก VIP หนีนะครับแล้วนี่อะไรมันรุมมาตุ้มกันหมดเลยครับคุณผู้ชมสัญชาตญาณหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย แล้ว VP ล่ะ
VIP ไปอยู่นู่นแล้วครับงงครับ
ก็ผมอยู่ใกล้คนร้ายผมก็มาปลดปืนเนี่ย
พี่ใกล้สุดเลยพี่อยู่ฝั่งนี้
ผมมาดิ เมื่อกี้ทางวิถีกระสุนมันมาทางผม
โอ้โหต่างคนต่างบอกว่าตัวเองอยู่ใกล้มือปืนหมดเลยครับ
ใกล้ปืนสุดแล้วปืนจะไปอยู่ผมได้ไง
ก็วิ่งช้า
อย่างนี้ไม่ถูกครู
ไม่ใช่คืออย่างนี้คือการอารักขาบุคคลสำคัญนะทำยังไงก็ได้ให้ VIP ออกปลอดภัยไม่ใช่ หน้าที่ของเราที่จะต้องไปเอาชนะคนร้ายหรืออะไรแต่โอเคตอนแรกเบี่ยงเบนอาวุธนะคะส่วนคนที่ใกล้ VIP พา VIP หนีไปยังที่ที่ปลอดภัยที่เราเตรียมเอาไว้เราสมมติว่า
อ๋อ เผื่อเขาไม่ได้มาแค่คนเดียว
ใช่เราสมมติว่าเราเตรียมเอาไว้
เมื่อกี้ถ้ามีคนมาตาย
เอาใหม่
โอ้โหทั้ง3 คนนี้มันบู๊บุญบุ๋ยจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ที่อยากจะเอาชนะผู้ร้ายใช่ไหม ถึงได้เข้าไปลุมสามคนเอาใหม่เอาใหม่
มารุมมาตุ้มกันหมดเลยครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าสถานการณ์จะเกิดขึ้นจริงจะทำยังไง โอ้โหงานนี้บริการมาเป็นร้อยก็หมดสิทธิ์จริงๆนะครับเผลอๆอาจจะถูกยิงด้วยซ้ำไปครับคุณผู้ชมดูจังหวะโอ้โหช้าไปหมดเลยครับ
บอดี้การ์ดเป็นไงระบุยเลย
เดี๋ยวนะ
ใครอยู่ใกล้ VIP อ่ะ
ก็ผมเจอปืนก่อนผมก็บวกก่อนแล้วไง
มาพร้อมกันหมดเลยครับ
มันต้องคนใกล้ผู้ร้ายไปบวกปืนน่ะพี่ก็เข้าไปแล้ว
ไม่ผมเห็นพี่สองคนไม่ไหวผมเลยแบบสู้ต่อไง
โอ้โห
แล้ววีพีอ่ะ
เออ
ก็คิดว่าสู้ได้
มันไม่ใช่มันต้องพา VIP หนีก่อน
แล้วเผื่อมีคนร้ายหลายคนล่ะ
เออ
เห็นไหม
อ้าวแล้วผมผิดได้ไงเนี่ย
อ้าว
ก็ขังเข้ามาทำไมอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิครับคังเข้ามาทำไมครับเขาบอกว่าคนที่อยู่ใกล้คนร้ายที่สุดเข้ามานี่เข้ามากัน3คนอีกแล้วครับ
พี่เห็นปืนก่อน
แล้วใครอยู่ใกล้ปืนที่สุด
นี่ไง
พี่อยู่ใกล้ปืนที่สุดพี่เข้าไปปลดถูกไหม
ใช่ถูกไหมล่ะ
แล้วพี่ตามเข้าไปปลดทำไม
ก็ พี่เห็นปืนก่อนไง
มันไม่เกี่ยวแต่พี่ต้องปกป้อง VIP หนีไป
เออ
แล้วเมื่อกี้พี่เข้าคนแรกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าพี่อยู่ใกล้สุด
ใช่
แล้วพี่ตามเข้าไปทำไม
อ่ะ
ก็พี่เห็นปืนก่อนไง
มันไม่เกี่ยวมันเห็นมันตะโกนเอิ้น
ใช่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 เขาพูดถูกแล้ว
บอกเลยพังเลย
เอาใหม่เอาใหม่นี่เหรอทีมเวิร์ก
โอ้โหเจอครูตุ่นสอนแบบนิ่มๆนะครับนี่หรือทีมเวิร์กมันทีมบู๊บุญบุ๋ยครับครูตุ่นครับ
ปืนล็อกปืน
เออ
อยู่ใกล้พี่พาพี่หนี
อยู่ใกล้ผู้ร้ายที่สุดเข้าไปปลดปืนใช่ไหม
ใช่
เออ
แม่ ถ้ามีแขก VIP
VIP รำคาญแล้ว
จริงๆนี่ใครจะกล้าจ้างนะครับทีมบูบุญบุ๋ยนะครับ
อ้าวเริ่มไป
ดูลักษณะการเดินก่อนนะครับแหม
โอเค
โอ้โหงานนี้เนี้ยบครับเนี้ยบ
อันนี้
โอ้โหครูตุ่นตบมือให้เลยครับ
โอเคเอาเริ่มไปเดินนำ ตรวจการมอง
เฮ้ยไป
คังโป้นี่ทำได้ดีเลยครับจังหวะในการปลดอาวุธคนร้ายครับและทั้งสองคนก็พาแขก VIP หนีไปได้เลยครับไปยังที่ปลอดภัยครับคุณผู้ชม แหม่ใช้ได้เลยครับ
ปลอดภัยดีปลอดภัย
เดี๋ยวอะไรฮะยกมือทำไมอ่ะ
ภารกิจสำเร็จ
แม่ มีการยกมือบอกเพื่อนนะครับภารกิจสำเร็จแล้ว
เปลี่ยนตำแหน่งอีกคนหนึ่ง มองตรวจการเดินเปลี่ยนตำแหน่ง
มาดูจังหวะที่3นะครับ
เอาด้วยอยู่ใกล้ VIP มากไป
ไปไปไป
โอ้โหจังหวะที่3นี่ก็ใช้ได้ครับคุณผู้ชม โอ้โหถือว่าหลักสูตรนี้
โอเค
ทั้ง3คนนี้ทำได้ดีทีเดียวครับ
นะก็ ครูเห็นว่าเข้าใจนะ3คนเข้าใจแล้วก็ทำได้ นะคะแต่ว่าพอเราเข้าใจแล้วตอนนี้มันต้องเป็นฝึกฝนเพื่อให้มันเป็นธรรมชาติเป็นอัตโนมัติ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยทำได้แค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว
ก็ขอขอบคุณ คุณครูทั้งคุณครูตุ่นและคุณครูไอซ์ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ วันนี้
ับขอบคุณครับ
ต้อง
ครั้งหน้า บูบุญบุ๋ยจะพาไปพบกับอะไรและเกมสนุกแค่ไหนต้องติดตาม
คืออยากได้ภาพสวยแกกวดมาเยอะอยากได้แบบลงมาปึ๊บปั๊บปั๊บปัง
อยากได้อยากอวดอยากอวด แปะเรียบร้อย
แบบ เจ็บแต่ง